สำหรับใครที่ศรัทธาในองค์สมเด็จพระสังฆราชเจริญ สังฆราชองค์ที่ สิบเก้า ของเราเนี่ยนะครับ ผมไม่อยากจะให้ทุกท่านพลาดพระกริ่งปวเรศ วัดบวรปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งผมเช่ามาที่ราคา สามร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีให้เช่าอีกหลายองค์นะครับ จัดสร้างขึ้นในโอกาสฉลองอายุสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช อายุครบ แปดสิบ พรรษาครับ สมเด็จญาณสังวรได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ อุโบสถวัดพระแก้วโดยในหลวงรัชกาลที่ เก้า และท่านก็ครองตำแหน่งพระสังฆราชมาอย่างยาวนานหลายปีนะครับ ก่อนที่ท่านจะได้ละสังขารเมื่อท่านอายุครบร้อยปีคราวนี้เรามาดูพระกริ่งองค์นี้กันบ้างนะครับ จะเป็นเนื้อสำริดสร้างสไตล์กริ่งจีนโบราณ อยู่ในกล่องกำมะหยี่สีฟ้าครับ นี่คือรูปด้านหน้าเลย เดี๋ยวผมจะขยายให้ชัดขึ้น เอาเป็นว่าสวยไหมท่านผู้ฟัง ผมคิดว่าสร้างได้สมบูรณ์แบบมากนะครับ โดยเฉพาะพระพักตร์เนี่ยมีความ balance ไม่เหมือนพระกริ่งในหลายๆรุ่นที่เราเคยเห็นขาดความ balance ของรูปร่างนะครับ ก็อย่างว่าล่ะครับ องค์พระปฏิมายังราคิน <laughs> คนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา เดี๋ยวไปดูรูปด้านหลังกัน นี่คือรูปด้านหลังนะครับ สังเกตอย่างหนึ่งว่าเม็ดพระศกเด่นชัดไม่หลุดไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเลย ผมว่าโรงงานเนี่ยสร้างดีมาก แล้วก็มีตอกโค้ดตรงฐานชั้นที่สองด้านขวามือของพวกเรานะครับด้านหน้ากล่องก็จะเขียนเป็นพระกริ่งปวเรศวัดบวรนิเวศ แปดสิบขีดสามหก ความหมายของ แปดสิบ ก็คืออายุของสมเด็จญาณสังวร และ สามสิบหก เป็นตัวย่อของปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ สำหรับองค์ในรูปเนี่ยคือองค์ที่ผมปิดมา แต่ว่าเจ้าของพระก็คือลุงตี หกแปดศูนย์แปด เนี่ยเอามาปล่อยเป็น สิบ องค์เลยครับ แล้วก็เคาะกันสนั่นหวั่นไหว ไม่ต้องแย่งกัน ได้ราคา สามร้อย บาทบ้าง สามร้อยยี่สิบ บาทบ้าง ไม่ต้องแย่งกันให้ราคาแพงนะครับ องค์นี้จะมีลักษณะผิวไฟจะเป็นประกายมากกว่าองค์ของผม เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดๆ อ่า เห็นไหมครับ จะมีผิวลอกผิวกระเทาะจากผิวไฟ แต่ว่าเนื้อเนื้อสวยนะ องค์นี้ถือว่าเนื้อเปล่งปลั่งออกเป็นสีทองเลยทีเดียว เดี๋ยวชมด้านหลังขององค์นี้ ด้านหลังก็จะมีประกายออกสีทองเช่นกันนะ แต่ว่าไม่มากเท่าด้านหน้า และนี่คือภาพของพระองค์ที่ยังไม่ได้ปิดพร้อมกล่องนะครับ สุดท้ายท้ายสุด พี่โบก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้กับคนที่ต้องการจะเข้าไปเช่านะครับ องค์ละสามร้อยบาทเอง อยากให้เช่าเก็บไว้สักคนละองค์ วันนี้ก็จบคลิปเรื่องชี้เป้าเช่าพระแท้ไว้ก่อน สวัสดีครับ